สวัสดีค่ะ ทักทายคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ภายในนะคะเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ อยู่กันกับแบรนด์จากเดวี่ค่ะ ท่านสามารถตรงกันมาสอบถามตัว product กับน้องๆทีมงานได้เลยนะคะจากรายการพิเศษวันนี้ลดให้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สตาร์ทลดตั้งแต่นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ด้านหน้าจะเป็นตัวกลุ่มงานกระเป๋าสตางค์ค่ะ เข็มขัดมี สอง จุดด้วยกันเนาะมีทางด้านซ้ายมือของดิฉัน แล้วก็เป็นด้านขวามือ มีตัวงานกระเป๋าโซนด้านนี้จะเป็นตัวงานหนังแท้เลยค่ะ ดีไซน์ธีมสีดำค่ะ ตัวงานหนังมีตั้งแต่ตัวตัวงานหนังแบบนะคะ แข็งๆ ตัวงานหนังแบบอัดลาย หนังเรียบ หนังนิ่มขึ้นอยู่กับกับความชอบของดีไซน์ สนใจใบไหนสอบถามได้นะคะ น้องๆเดินบิลให้นะ ใครเองที่มี product ในมือ มีคำถาม ให้สังเกตป้ายสีแดงๆค่ะ สีแดงคือป้ายที่ลดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Good afternoon, ladies and gentlemen. So you can come to first floor for looking about some bag from Devi. Today we have promotion can give discount between twenty to seventy percent. We have many many product, many many bag, very strong, good design, good cutting. So if you come to first floor for looking, maybe I think you you like that, so you can buy because today we sell very cheap, not expensive. ดูได้นะคะ สอบถามได้เนาะแลได้เลยค่ะ นะคะดังนั้นเองจากรายการพิเศษสาวนุยยิ้มค่ะสาวนุยนุยยิ้มแสดงว่านุยเข้าใจใช่ไหมคะ Yeah, I have many language because today have many many people, not Thai people, maybe somebody come from um, Malaysia, yeah, Singapore, or maybe somebody, yeah. <laughs> อย่าแล้วทักทายค่ะ ใครเองอยู่แค่ๆเลยได้เลย.